สวัสดีครับ FC สาวน้อย FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง พี่น้องเอ้ย ผมเห็น เบิ่งคลิปอีหล่าเนาะที่อยู่ญี่ปุ่นเนี่ยพี่น้อง แค่เข้าไปในข้างในในร้านแค่นั้นแหละครับ ถึงร้านสิ เล็กแน่นะครับก็บ่ฮู้คือกันนะว่าไอ้ร้านนี่ก็เป็นร้านแบบ น้อยๆแหละร้านบ่ใหญ่ครับอาจสิแบบแต่ก็ ในคนที่อยู่นั่นบอกว่าเป็นคนที่มาหลายที่สุด กว่าสุเทือสุเทือนี่ก็คือคนมีแค่บ่ จักคนครับมื้อนี้นะอีหล่าอุ๋งอิ๋งไปเนี่ยเขาบอกว่าคนน่ะหลายแน่น ก็คือที่เห็นนี่แหละครับคืออื้ออะยะเลยพี่น้อง เบิ่งแหละเห็นอีหล่าเวลาอีหล่าฮ้องเนี่ยพี่น้องเบิ่งเนี่ยครับพี่น้อง เวลาอีหล่าฮ้องเนี่ยก็ สิมีคนคอยเอาเงินไปให้อีหล่าอยู่เรื่อยครับพี่น้องเอาเงินในญี่ปุ่นน่ะเนาะจากเงินแบงก์เท่าใดบ่ฮู้ผมก็บ่ฮู้คือกันแต่ผมแนมเห็นว่าน่ะอันน่ะเห็นนะครับพี่น้อง คือแต่ละคนก็มาฮักมากอดมาขอถ่ายรูปจั่งซี้เนาะครับ พ่อๆแม่ๆเนี่ยก็คือส่วนมากก็มีแต่แม่ๆนี่ที่เป็นคนคอย ถ่ายขอมาขอกอดนะครับพี่น้องแล้วก็ให้เงินทิปเนี่ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เบิ่งพี่น้อง <laughs> เตรียมกระเป๋าพร้อม <laughs> เอ้พ่อพญานั่นน่ะไอ้นั่นน่ะครับพี่น้องไอ้ชื่อหยังบ่รู้แต่รู้แต่ว่าพ่อพญาเพราะว่าเห็นช่องก็ชื่อว่าพ่อพญานะครับค่อยใส่ถุงเอาเงินเก็บใส่ถุงตลอดอีหล่าก็รับอย่างเดียวครับพี่น้องคนแน่ก็กินเหล้าแน่ก็เป็นไงกินเหล้าแน่น่ะนะพี่น้องบ่แม่นนะไอ้แบบกินเหล้าแน่มันก็เรื่องปกติเนาะมันเพราะว่าอยู่ในร้านเหล้าจังซี่มันก็เรื่องปกติของที่คนที่อยู่ในร้านเหล้ามันก็ต้องกินเหล้ากินหยังเดียวเพื่อความสนุกสนานของเพิ่นนั่นล่ะครับพี่น้อง แล้วเบิ่งนะครับเบิ่งมีทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงสิเนาะผู้ส่วนมากก็ผู้หญิงแล้วเขาก็เข้าหลายผู้ชายจะบ่ค่อยได้เข้าเท่าใดครับพี่น้องส่วนมากก็จะมีแต่ผู้หญิงสิเข้ามาใกล้ๆแล้วก็เข้ามาก็ บ่แปลกครับให้เงินเลยครับเงินนี่แหละครับพี่น้องเบิ่งนะครับพี่น้อง เงินเลยครับเงินเนี่ย <laughs> ก็เห็นแล้วก็ดีใจครับอีหลานเนาะพี่น้องเนาะดีใจมีความสุขนำเห็นได้เงินตลอดเลยจังซี่ ฮ้องแค่เพลงสองเพลงนี่แต่ละคนน่ะเบิ่งนะครับ มาจับมือแล้วก็เอาเงินให้อีหล่าสิ คือเฮามีความสุขนำครับพี่น้องเห็นแต่ละคนที่มาหาอีหล่าเนี่ยยิ้ม ยิ้มแย้มแจ่มใสจังซี่ มันก็คือมันมีแต่ความฮักนะครับพี่น้องมันบ่มีว่าอิหยังอะมันบ่มีว่าไผสิมาแบบว่ามีปัญหากันทะเลาะกันสิแต่ละคนจักมาหม้องใดแหน่จังซี่ ฮู้ว่าอีหล่าสิไปเล่นอยู่สิหม้องนี้นะครับพี่น้องเบิ่งกันละกันพี่น้องกว่าสิถึงมื้อสุดท้ายมื้อใดล่ะมื้อวันที่8นี่อีหล่าเนี่ยผมว่านี่อีหล่าเนี่ยได้เงินหลายคัก <laughs> โอ้ยแต่ก็คือมัน เบิ่งไปครับพี่น้องเนี่ยผมก็เบิ่งไปเรื่อยๆมันก็เบิ่งแล้วมันมีความสุขเนาะเห็นอีหล่ายิ้มเต้นแล้วก็มีได้เงินนี่ นี่ ประวัติศาสตร์ที่ผมบ่เคยเห็นนะครับพี่น้องคือปกติแล้วก็ทิปก็คือคันว่าทิปแต่ก่อนก็ให้แค่ นิดๆหน่อยๆก็คือบ่ได้ว่าคือให้คือตอนเนี้ยคือให้อีหล่าจังซี่นะครับพี่น้อง คือให้แต่ละเทื่อเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมีแต่แบบให้แบบ ภูมิใจอะบ่ได้คิดว่าเจ้าของสิเงินเหลือบ่จั่งซี้คือให้ด้วยใจให้ด้วยใจคนเราให้ด้วยใจให้ด้วยความรักจั่งซี้เบิ่งนะครับผมเบิ่งแล้วมันมีทั้ง ผู้หญิงก็วัยแบบน่ารักน่ารักแหน่ก็มีจะประมาณ20กว่าๆนี่ก็น่ารักหลายคนอยู่ แต่บ่แน่ใจว่าเขามีครอบครัวอิหยังอันนั้นน่ะอันนั้นก็บ่รู้เนาะแต่เห็นก็มาเล่นก็รู้อยู่แล้วครับพี่น้องคนเราเนาะอยู่ต่างประเทศจั่งซี้เนาะ คันเห็นว่าคนเราคนดังดังอยู่ประเทศไทยนี่สิไปบ่หม้องใดเนี่ยไอ้คนประเทศนั้นก็คนที่เฮ็ดงานอยู่ประเทศนั้นก็สิมาหาจั่งซี้ก็เตรียมเงินเตรียมหยังอะมาหาอีหล่าจั่งซี้แล้วก็กอดถ่ายรูปจั่งซี้เนาะคือมันเพราะว่าหยังเพราะความรักแต่ละคนมาก็ซึมว่าอิหยังครับพี่น้อง โอ้ยเบิ่งตั้งแต่แรกว่าซั่นน่ะก็หลายคนน่ะบอกว่าเบิ่งตั้งแต่แรกตั้งแต่มาสมัครกับบอสโจสิเนาะก็ได้มาเบิ่งมาตลอดติดมาตลอดนี่แหละครับเดี๋ยวนี้มันเป็นทันสมัยครับทันสมัยก็หยังมันได้เห็นเร็วก็คือได้เห็นเร็วได้ เห็นว่า เนี่ยพอเฮาฮักไผเนี่ยเฮาได้เบิ่งได้หยังล่ะมันมีความสุข คือมีความสุขที่ว่า ได้เห็นนักร้องคนหนึ่งที่ว่าเฮาเคยเบิ่งอยู่ตลอดสิเนาะคือเคยเบิ่งในโทรศัพท์หรือว่าในโทรทัศน์นี่เคยเบิ่งอยู่ตลอดอยู่ดีๆมาหาใกล้ๆบ้านสิเฮาก็มีความสุขแล้ว ก็คือผมคือกันนะครับพี่น้องพอได้ผมได้อีหล่าเล่นอยู่ต่างจังหวัดนี่พออีหล่าเข้ากรุงเทพสิผมก็ได้ไปหาผมก็มีความสุขของผมครับพี่น้องมันก็แบบว่าคันเฮามีเรื่องหยังทุกข์ยากมามื้อที่เฮาได้ไปหาอีหล่า มันหายไปเลยครับมันมีแต่ความสุขแล้วก็กลับมาก็โอ้มีความสุขตลอดสินี่แหละก็เบิ่งกับอีหล่าเนี่ย เบิ่งแต่ละมื้อเบิ่งไปเรื่อยนี่ครับพี่น้องเบิ่งไปครับโอ้ยมันน่าฮักมันน่าฮักอีหลียอมรับว่ามันน่าฮักคือเบิ่งแล้วมันมีความสุข คืออีหล่าก็คือสิดีใจอะเนาะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับพี่น้องผมเห็นอยู่ภาพหนึ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งได้เบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้องเลยสิไปเห็นบ่ว่ามีภาพนี้แบบภาพหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวถึงภาพนั้นเดี๋ยวผมจะบอกให้เบิ่งว่าเป็นจังไดอะบางเทื่อมันก็ยังว่าล่ะครับพี่น้องมันบางคนแบบมันเมาแน่ก็ย้านตั้งสติบ่อยู่จั่งซี้ ก็บอสโจก็คอยกันไว้อยู่ครับพี่น้องเห็นแล้วว่าโอ้มัน พอลูกคู่บุญอีหลีครับพี่น้อง ดูแลซึ่งกันและกันเนาะเนี่ยเห็นพ่อโจ บอสโจที่ไปเบิ่งอีหลานสิเนาะ นี่เวลาอีหลานยังฮ้องเพลงนี่บอสโจบ่ออกไปไสเลยบ่ออกห่างเลยพยายามดูแลเนี่ยภาพเนี่ยพี่น้องผมเห็นแล้วเนี่ยมีคนคนหนึ่งเนี่ยก็คือเว้าง่ายๆอีหลามก็แค่18ปีเนาะคันผู้ชายสิมาซิดโตมาถ่ายรูปสิมันก็บ่เหมาะสมเนาะพี่น้องเนาะจังว่าล่ะก็คือขี้เหล้าไอ้คนอาจสิกินบ่แม่นขี้เหล้าอาจสิกินเหล้าเมาแล้วมันก็เก่งๆแน่นะครับพี่น้องเพราะว่า ผมเข้าใจเลยครับ ผมมาแนมเห็นละนี่ผมดีใจกับบอสโจที่แบบโจแบบว่าบอสโจแบบว่าคอยกันไว้นะ เนี่ยคอยกันไว้แล้วเห็นแล้วผมมีความสุขครับพี่น้องเพราะว่าอย่าง ถ้าเป็นแบบนี้เลยไปไสอีหล่า บ่ซีเรียสเลยครับพี่น้องอีหล่าสิมีแบบว่าไอ้พ่อโจคอยดูแลคอยปกป้องตลอดสิ นี่แหละครับความฮักความแบบ คือหน้าฮักของพ่อโจกับบอสอุ๋งอิ๋งสิเนาะครับพี่น้องมันเป็นที่ว่าพ่อลูกคู่บุญอีหลีอะครับพี่น้องนี่ล่ะคู่พ่อลูกคู่บินบุญแล้วก็อีหล่าก็เคยบอกว่าสิพาพ่อรวยสิพาพ่อดังนี่ บ่ผิดหวังเลยครับมันได้ตามที่อีหล่าเว้าไว้เสมอตลอดเลยครับพี่น้องได้ทุกอย่างตอนเนี้ยมันได้ทุกอย่างทั้งเงินทั้ง FC ทั้งไอ้ คนที่เนี่ยถ้าเบิ่งนะครับหนังไอ้คายอ้อน่ะคันฉายขึ้นมามื้อใดเนี่ยผมเชื่อว่าคนบ่ไปเบิ่งใครดอกครับไปเบิ่งอีหล่าอุ๋งอิ๋งครับบ่แม่นหยังดอกบ่ได้ว่าไปเบิ่งว่าอยากรู้เป็นหยังดอกครับ ก็คือคนอายุหลายเฒ่าคนเฒ่าคนแก่เนี่ยก็สิไปเบิ่งหลายคนจังซี่นะ โอ้ยนี่แฮเว้าแล้วก็มีความสุขหลายครับพี่น้องมีความสุขแทนบอสโจมีความสุขแทนอีหล่าอุ๋งอิ๋งก็คือเห็นแล้วก็ โอ้ย คือมีความสุขอะครับแต่ต่อไปปีหน้าเกิดสิไป ยุโรปสิเนาะโอ้ยเนาะพี่น้อง เห็นแล้ว เงินนี่คือสิแบบว่าอีหล่านี่ โอ้ยอมแล้วครับพี่น้อง ได้อีหลีได้หลายอีหลีแหละผมว่าจังใดก็ได้ จังใดก็เบิ่งอีหล่ามันเฮ็ดโตแบบน่าฮักนะครับพี่น้องให้เบิ่งผมเบิ่งในจอใหญ่นั่นแหละ แล้วก็มันเห็นแล้วก็มันน่าฮักนะครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งจังใดก็ อย่าลืมคอยมาติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องแท็กซี่หลงทาง Channel ให้ผมแน่เด้อครับพี่น้องเพื่อมื้อหนึ่งผมจะได้ไปติดตามเบิ่ง อีหล่าตลอดในเวลาเล่นอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าเล่นอยู่ในกรุงเทพสิจะได้ติดตามไปตลอดเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อครับพี่น้องมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ FC ก็ที่ฟังผมบ่นนำแล้วก็ฟังได้เบิ่งอีหล่าภาพเล็กๆนำน้อยๆมื้อนี้ก็ขอบคุณครับ